ตั๊กแตนแตกไหมพี่น้องจ๋าหนาหนาว จากไข่ที่เฮาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เป็นเวลาสามเดือนแล้วเด้จ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าเฮาเอามาฟักบ่ถึงสิบมื้อแตกโตจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันจ้านี่คือไข่ที่เฮาเอาเก็บไว้ในตู้เย็นพี่น้องจ๋าเก็บไว้โดนอยู่เด้พี่น้อง เก็บไว้เป็นเวลาสามเดือน เพราะว่าก็สิว่าสามเดือน ไข่รุ่นนี้เป็นไข่ที่เก็บตก แล้วเฮาก็ใส่แบบทิ้งๆขว้างๆไว้ในตู้เย็นเลยจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่าลักษณะของไข่ที่เฮาเก็บก็คือไข่ที่แบบแก่โต แก่โตอยู่จ้าไข่ที่แก่โตอยู่เฮาก็เอาออกมา เอาออกจากตู้มาทดลองเบิงทดลองฟักเบิงบ่คิดว่าเพิ่นสิแตกพี่น้องเพราะว่าเก็บไว้โดนแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนนั้นตอนเฮาเอาไข่จากตู้มาเพาะ เริ่มแตกมื้อนี้เป็นมื้อแรกจ้าพี่น้องจ๋าเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆส่ำเด้พี่น้องก็เฮ็ดทรายแบบนี้ล่ะก็คือรองพื้น ใส่กล่องรองพื้นด้วยทราย แล้วก็เอาไข่รองอีกเทื่อหนึ่งก็ฉีดน้ำพรมให้ซุ่มทรายที่เฮาใส่ก็ให้ซุ่มแล้วก็เอาผงบักพร้าวขุยบักพร้าวนี่ล่ะพี่น้องผสมกับทรายหนึ่งส่วนก็เอามาโรยหน้าก็ให้มีความซุ่มคือกันจ้ะแล้วบัดนี้ปิดฝาแง้มไว้เด้พี่น้องบ่ได้เอาใส่ถุงปุ๋ยอบเด้จ้ะก็อยู่ในกล่องนี่ล่ะเฮาก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ได้บ่ถึงสิบมื้อพี่น้องนี่ แตกมื้อนี้เป็นมื้อแรกจ้านี่ ก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องแบ่งปันว่าไข่ที่เฮาเก็บใส่ตู้เย็นเป็นเวลาหลายเดือน ก็ยังสามารถเอาออกมาเพาะ แล้วก็แตกโตได้จ้านี่ ไข่ของเฮารุ่นนี้ที่เก็บตกนี่บ่ถึงบ่ถึงขีดจ้าเฮาก็คิดว่าเอาออกมาลองเบิ่งว่าเพิ่นสิแตกบ่เนาะเพื่อสิได้ต่อยอดอีกพี่น้องจ๋าแตกอีหลีดีใจ ขนาดอากาศเย็นๆเด้นี่จ้าพี่น้องมื้อนี้แฮ่งอากาศเย็นอากาศหนาวซ้ำนี่เพิ่นกำลังแตกก็มีจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นกำลังแตกกำลังดันดินก็มี เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเพิ่งแตกใหม่เพิ่นเพิ่งดันดินขึ้นก็มีจ้าเห็นบ่พี่น้องจ๋าดีใจพี่น้องดีใจ ดีใจนำตั๊กแตนเพราะว่าเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นเวลาตั้งว่าสามเดือนเพิ่นก็สามารถแตกโตให้เฮาได้คือเก่าพี่น้องจ๋านี่กำลังแตกพี่น้องโตอ้วนดีส่ำเด้จ้าโตอ้วนดีพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกำลังยืดยืดกระดึบกระดึบนั่นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นกำลังกระดึบนั่นนั่นเพิ่นแตกออกจากไข่เด้นั่นจ้าเพิ่นแตกออกจากไข่เพิ่งสิแตกมื้อนี้เป็นมื้อแรกจ้า ก็เลยอั่นแยกออกมาใส่คอกไว้เลย ที่แรกก็เอาไว้ในคอกของตั๊กแตนที่เพิ่นกำลังไข่ บัดนี้ไปเปิดแง้มเบิ่งไปเปิดแง้มฝากล่องนี่ล่ะจ้าก็เลยเห็นโตตั๊กแตน มันมันแตกแล้วก็เลยฟ้าวย้ายมาใส่ตรงนี้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์แบ่งปันให้พี่น้อง มือใหม่เฮาได้รับรู้นำกันพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ